สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะมาทำ Random ค่ะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ มาดูกันว่าภายใต้ความเย็นชาของเขาเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะสำหรับคนที่ เจอกับคนที่เขาอาจจะดูเย็นชานะคะ ไม่ค่อยพูด หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่เงียบนิ่งกันไปแล้วก็ได้นะ เรามาดูกันก่อนว่าจะเป็นประมาณไหนนะ ภายใต้ความเย็นชาของเขา เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอเช็คพลังงาน ลัคนาราศีของเขา เขาเป็นราศีอะไรบ้างนะคะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีนนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ลม เมถุน ตุลกุมค่ะ แล้วก็มีพลังงานของคนทางไกลได้ด้วยนะคะ ชาวต่างชาติ แล้วก็ขึ้น พลังงานของ คนที่เคยเสียใจเสียความรู้สึกกันด้วยนะคะ หรือว่า มีความรู้สึกน้อยใจกันก็ได้นะ ความรู้สึกคิดถึง อาจจะห่างกันด้วยระยะทางนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า ภายใต้ความนิ่งแล้วก็เย็นชาของเขาเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างนะคะ ภายใต้ความนิ่งของเขา เหมือนตัวเขารู้สึกยังไง ขึ้นไพ่เก้าเหรียญ เหมือนเขาสนใจคุณอยู่นะ เขาสนใจคุณ มองคุณอยู่ไกลๆนะคะ ส่องคุณด้วยนะคะ พลังงานของเขา ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกัน เขาก็ดูคุณอยู่ตลอดนะคะ เนี่ย จริงๆเขา อยากจะแสดงออกความรู้สึกด้วยนะ อยากทำอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้ว่า คุณยังมีความหมายสำหรับเขา เขายังอยากที่จะลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้ ขึ้นไพ่ Temperance นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้นะ นิ่งจริงๆนะคะ พลังงานของเขา นิ่งแต่ไม่มีความสุขนะคะ ขึ้นไพ่เก้าถ้วยเนี่ย คือ ต่อให้ไม่แสดงออกขนาดไหนก็ใช่ว่าจะมีความสุข แล้วก็ชีวิตเขาอะดูจะเพรียบพร้อมนะ คนคนนี้ เนี่ยพลังงานก็ อาจจะมีพลังงานของการต่างคนต่างอยู่ก็จริงนะคะแต่ว่า มีความรู้สึกคิดถึงนะเขาคิดถึงคุณ เขายัง อยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะให้คุณและเขาอะ ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรแบบเนี้ยคืออยากอยู่กับคุณอะ อันนี้พลังงานไพ่หมายเลข13นี่ ถ้าเป็นคนเก่าก็อยากกลับเข้ามาแหละนะคะแต่ถ้าเกิดตัวคุณเองเนี่ย ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะคนคนนี้เขาแอบดูแอบสืบแอบส่องชีวิตของคุณตลอดนะคะ แล้วเขาก็ รักคุณอย่างมั่นคงนะ ไม่มีใครที่จะมาทำให้เขารู้สึกแบบ โลเล จิตใจโลเลได้เพราะว่าเขามีแค่คุณเขาคิดถึงการที่ จะสร้างครอบครัวหรือสร้างอนาคตกับคุณด้วยแต่เขาอาจจะไม่แสดงออกคนคนนี้ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นชาวต่างชาติได้ Nine of Cups รักนะคะรักคุณอยากมามอบความรักให้กับคุณนะคะคนคนนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้จักกับคำว่ารักนะคะนี่หรือความรักอะไรประมาณนั้นเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะคนคนนี้ เขาอยากมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ เขาอาจคิดอาจฝันวางแผนนะ เกี่ยวกับการที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณน่ะ ถ้าเป็นคนรักเก่าของกันและกันอยากกลับมานะขึ้นไพ่2เหรียญกับ6ถ้วยคิดถึงมากจะกลับมาง้อ ไม่อยากที่จะเสียคุณไปละนะคะ นะเนี่ยไม่อยากจะเสียไปยังหวงแหนนะคะ4เหรียญ ไม่อยากที่จะเสียไปจริงๆนะคะคนคนนี้ อยากกลับมาทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะ คือจริงๆในความรู้สึกของเขาน่ะเขาจะน่าจะชัดเจนในใจแล้วว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ นกหมายถึงว่าถ้าเกิดคนคนนี้เขาเป็นคนที่นิ่งแล้วก็เย็นชาเนี่ยจริงๆอ่ะตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าเขารักคุณอย่างที่บอกว่าคุณทำให้เขารู้จักกับคำว่ารักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาชัดเจนในใจแล้วนะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้ไม่อยากเสียคุณไปนะคะขึ้นพลังงานไพ่ The Empress ด้วยนะ คุณคือหนึ่งเดียวจริงๆนะคะคุณคือคนที่เขาอยากจะชัดเจนอยากจะแต่งงานด้วยนะคะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ The Fool ตอนนี้เขาอาจจะยัง สนุกกับชีวิตนะคะ สนุกกับการเดินทางการท่องเที่ยว การได้เป็นตัวเอง แต่ถ้าณวันหนึ่งนะ การที่เขาอยากจะชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งก็คงจะเป็นคุณเนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวนกขอปิดไพ่ก่อนนะ เพราะว่า อาจจะโดนจำกัดได้นะคะ <laughs> ช่วงนี้โดนจำกัดอีกแล้วนะ เนี่ย คุณคือคนที่ ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วแหละนะคะ ใช่ที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูไม่ชัดเจนนะคะ ดูเขายังไม่มีการคิดวางแผนอนาคตเกี่ยวกับคุณนะ เขาคิดนะ เขาคิดนะคะ ในที่สุดเขาจะรู้ว่า คุณคือคนที่เขาอยากจะ แต่งงานด้วย อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน อะไรแบบนั้นน่ะ แต่เขาอาจจะแสดงออกเหมือนกับว่าไม่ได้คิดอะไร แต่จริงๆคิดนะคะ ไพ่ Hermit เนี่ยแอบคิดอยู่แล้ว แอบคิดแบบเงียบๆนะคะ แอบคิดแอบวางแผนนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนเก่าของกันและกัน คนคนนี้นะคะ มีคุณอยู่ในใจเสมอนะ มีคุณอยู่ในใจเสมอ เขารักคุณแล้วก็ อยากจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจน ขึ้นไพ่สี่เหรียญเนี่ยเขาไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ภายใต้ความเย็นชาค่ะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขารอเวลานะคะ อยากที่จะให้ความรักครั้งนี้ได้กลับมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ ขึ้นไพ่ The Lover ด้วยนะ อุ๊ย เขาอาจจะคิดว่าคุณคือโชคชะตาพรหมลิขิตของเขาก็ได้ เขารักคุณน่ะ เขาอยากให้ความรักครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลง เนี่ย เขาอยากแต่งงานกับคุณจริงๆนะคะ คนคนนี้รักคุณ อยากให้ความรักครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ แม้ว่าจะมีอุปสรรค มีความยากอะไรแค่ไหน คนคนนี้เขาจะพยายามนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึก แต่เขาอาจจะไม่พูดนะ ด้วยพลังงานของ Queen of Swords นะคะ นิ่งเงียบไม่ค่อยพูด แต่คิดวางแผนเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีประเด็นกันไป เป็นคนเก่าของกันและกันเนี่ย เขาอยากย้อนกลับมานะคะ อยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลง แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิม อยากจะพยายามให้ดีกว่านี้ อยากจะทำให้ดีกว่านี้ แต่เขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะยัง รักเขาไหม เปิดใจให้กับเขาหรือเปล่านะคะ แต่เขาก็จะทำอ่ะ เขาจะเอาความรักความจริงใจเนี่ยแหละที่จะเข้าหาคุณชนะใจคุณให้ได้นะ อยากกลับมาง้อคุณนะคะ ไม่มีใครที่ เทียบเท่าคุณได้แล้วนะคะ เขาไม่สนใจใครทั้งนั้นนะ ณ เวลานี้คือ เขาต้องการแค่คุณน่ะ ต้องการแค่ความรักครั้งนี้หนึ่งเดียวเท่านั้น คุณสำคัญที่สุด ตอนนี้นะ ต่อให้นิ่ง ต่อให้เงียบนะคะ ความรู้สึกมากมายก่ายกองมากๆ ที่แบบรู้สึกกับคุณน่ะ ถ้าเกิดความรักของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ นกจะอ่านเป็น2กรณีแล้วกันนะ เนี่ยเขารักคุณนะคะ เขาหัวใจของเขาอะ อยู่ที่คุณแล้วนะ แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะมองใครได้อีกเลยอะ ขึ้นพลังงานไพ่สี่ถ้วยเห็นไหมคะ เขาซื่อสัตย์นะคะ รักเดียวใจเดียว มีแต่คุณเท่านั้นนะคะ แล้วก็ คุณเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีพลัง ทำให้เขารู้สึกมี แรงขับเคลื่อนนะคะ ที่จะใช้ชีวิตในทุกๆวันน่ะ คุณเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เดี๋ยวนกขอปิดเสียงสักครู่ สักครู่นะคะ มาดูกันต่อเป็นยังไงอีกคะ เขาจะกลับมาตามหาหัวใจของเขานะคะ คนคนนี้ เขารักคุณอย่างมั่นคงนะ ในช่วงขณะที่ นิ่งเงียบกันไปเนี่ย เขาก็ไปทำแต่งานนะ ที่นกเห็นไป ทำงานไปทำให้ตัวเองมีความมั่นคงมากขึ้น ยังคิดถึงแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาศาสนา วัฒนธรรม อายุที่แตกต่างกันเนาะ เขาไม่สามารถที่จะ หยุดคิดเรื่องของคุณได้เลยนะคะ เขายังติดอยู่กับคุณแม้ว่าเขาจะไปทุ่มเทในเรื่องของการทำงาน คิดฟุ้งเกี่ยวกับคุณต่างๆนานา ยังรักคุณนะคะ แล้วก็ อยากจะกลับมาทำให้ดีกว่าเดิม สองถ้วยรักคุณนะคะ รักคุณแล้วก็ อยากจะกลับมาชัดเจนนะคะ ยังไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนปัจจุบันของกันและกันนะคะ ความรักดีอยู่แล้วนะ คนคนนี้ คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันแหละ อย่างที่นกบอกเนี่ย เขาจะเหมือนกับ มีคุณเป็น แรงกายแรงใจอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาอะ อยากจะมีการเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้น มีความ มั่นคงในชีวิตมากขึ้น เหมือนคุณเป็น พลังงานที่ดีสำหรับเขานะคะ เนี่ย เขาอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานในชีวิตของเขา เพื่อที่จะ มาพัฒนาความรักกับคุณนะคะ อยากที่จะดูแลคุณ อยากให้คุณมีความสุข เขาอยากมีความมั่นคงนะ <coughs> เสียงหาย <coughs> คุณทำให้เขาเนี่ย สู้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ โดยที่เขาแบบ ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะ เอาจริงๆ งานก็ขยันทำนะคะ มีพลังมากๆเลยนะ แล้วก็คิดถึงการที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณด้วยนะคะ เนี่ย คนที่อยู่ห่างไกลนะคะ เขาอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรักครั้งนี้ สมหวังกับคุณให้ได้อะ เขาคิดถึงการที่ จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะ เป็นครอบครัวอะไรแบบนี้นะ คือคิดทุกสิ่งทุกอย่างวางแผนอนาคตแล้วแหละ แม้ว่าตอนนี้อาจจะยังทำไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะ คุณคือความสุขของเขาจริงๆ เพราะว่าพลังงานของความสุขขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ สำหรับคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกถึง ความน้อยเนื้อต่ำใจกับโชคชะตาของเขาที่แบบมีความรักก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันอะไรแบบนี้ แต่เขาก็ใจเย็นนะ ขึ้นไพ่สี่ดาบใจเย็น เขาเชื่อว่าในวันหนึ่งคุณและเขาจะได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ไม่ต้องห่างกันอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย เขาไม่อยากห่างจากคุณนะคะ เพราะว่าเห็นไพ่คู่ขึ้นมาเยอะมาก อันนี้ก็คู่ อันนี้ก็คู่นะคะ เนี่ยเขาถึงขยันมากๆเลยนะ ที่จะสร้างความมั่นคงนะคะ Judgment นะคะ พลังงานไพ่ Judgment คุณเป็นรักที่ใช่ที่เขาตามหามานานแล้วแหละนะคะ เขาเชื่อว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ต้องเป็นคุณเท่านั้นด้วย สำหรับคนเก่าเนี่ยนะ อยากกลับมารื้อฟื้นนะคะ ยังไม่ยอมแพ้ความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนเนี่ย เขาจะกลับมาทำให้ดีกว่าเดิม จะตั้งใจนะคะ จะตั้งใจมากๆ ที่จะใส่ใจและดูแลความรักครั้งนี้ เพื่อให้คุณมีความสุข เพื่อให้คุณและเขาได้อยู่เคียงข้างกัน ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปแรนดอมของเราในวันนี้นะ เป็นพลังงานปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ ก็คือเป็นพลังงานของตอนนี้เลยนะ โอเค ขอให้ทุกคน สุขสมหวังนะคะ มีความรักที่คุณ สุขสมหวังในความรักเนาะแล้วก็ได้เจอกับความรักที่คุณปรารถนากันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ